โอเคนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วกับ The Witch House เอากดไม่ได้ โอเค มาเริ่มเล่น part สองกันเลยดีกว่า part นี้เราจะเจออะไรต้องติดตามชมมานะ อย่า อย่า ทำใจนานมากกับการ part สอง สองวันเลยทีเดียว โอ้โห มาปุ๊บ กูเจออะไรนะ เฮ้ย มี letter อยู่ ตัดแม่ง ตัดไม่ได้ take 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 ไม่ได้อีก แมวจ๋า ออกได้ไหมออกได้ไหม ออกไม่ได้อีกแล้วอาย วิ่ง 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 เสียงอะไรอะกระดึบ กระดึบ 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 อ๋อ เสียงอะไรกะ ไอ้สัตว์ วิ่งก่อน วิ่ง โอ้ไป เพื่อเก้าอี้ คิดไม่ได้ Read I was sick ฉันป่วย ไม่มีใครเล่นกับฉันเลย พ่อกับแม่ไม่รักฉันเลย โอ้โห เปิดไม่ได้ one open พยายามเปิดดูเข้าใจไหม กล่องของขวัญนี่ โอ้ take take ตีแบ เอ้ย โอ้สะดุ้ง อ่าอย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป save ก่อน วิ่ง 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 กลับไป เข้าห้องเดิม โอ้โหน้องหมี หมุนก่อน หมุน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  วิ่ง มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรเลย เข้าใจไหมเนี่ยฮะ ว่ามันไม่มีตัวอะไรอยู่ มีการพุทด้วย มันฟิตใช่ไหม วิ่ง แมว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 จ๋า ช่วยหนูด้วย หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลง อยู่ในกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาเจอบ้านผีสิง บ้านผีสิงนั้นมันน่ากลัว มันมีหมี มันหมีมันจะกัดเราหรือเปล่าวะ letter ตัดกระดาษแล้วกูมีอะไรให้ตัดผมเหรอ ตัดผมมาก ตัดผมตัวเอง นั่นเนี่ย กูว่าแล้วมันต้องมาซีนนี้ เราจะตัดดีไหม ตัดดีกว่า ทรมานหมี โอเค ตัดเสร็จแล้ว โอ้โห หมีมึงมีชีวิตด้วยเหรอ มันมีเลือดด้วย เว้ย อ้าย วิ่ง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  วิ่ง มารัวๆเลยวะ วิ่ง วิ่ง เข้าไป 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 โอ้โหสะดุ้งหืม วิ่ง เมื่อกี้มันขยับ อุ้ย นาฬิกามันเดินได้อะวิ่งเลย มันจะมีตัวอะไรต่อมาเปล่าเว้ย ไอเชี่ยแจกัน อะไรอ่ะ หมีตาโตเหรอ หมีตาโต เฮ้ย save ก่อน ไอ้ หลอนฟระ ไปห้องต่อไปได้แล้วใช่ไหมอุ้ย อะไรอ่ะ Teddy bear ลิม อ้าว ดันได้ด้วย ดันไปไกลๆเลย ดันเข้าเตาผิงได้ไหมเนี่ย ดันไป แงกวิโอล่าทำไมเธอมีแรงเยอะจังเลย อือโหเสียงร้อนมากเลยเนี่ย วิ่ง มันมีกระดาษอ่านได้ไหม Test poison วิ่ง อุ้ย เสียง โอ้โหหวัดดีจ้ะ มีอะไรเนี่ย teddy bear ลิมขาหมี ตบมีดแม่งเลยแบบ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 ตบหน้าแบบแบบแบบอุ้ย แมลงสาบหายไปแล้วอ่ะ วิ่ง วิ่งวิ่ง ไม่ลุกดีกว่า วิ่ง วิ่ง อยากสับใช่ไหม เอากระดาษไปสับไปกูไม่ต้องการด้วย เอาสับไม่ได้ เอาขาหมีไปสับได้ไหม เอาได้อีก โอ้โห เอาได้ด้วย เย่ silver silver key เปิดประตู ชึบชึบ โอ้อ้าวเปิดไม่ได้ อุ้ย อี เราเหยียบแมลงสาบได้ใช่ไหม นี่คือเกมเหยียบแมลงสาบ โอ้ย ไหนๆ part ก็จะจบละ โอเค ขอขอไป มาจากไหนวะ สะดุ้งเลย ขอ save ก่อนฟึบโอเค แล้วขอจบพักหนึ่งเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย อ้ายน่ากลัวมากเลย